หนึ่งคลิปพิชิตสตรีม วันนี้อยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการทำคลิปวิดีโอนะคะเพราะว่าพี่ไข่เป็นผลลัพธ์ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะผ่านที่สตรีมหรือว่าจะผ่านที่ หกแสน นาทีโฆษณาในการถ่ายทอดสดพี่ไข่ก็พิชิตได้จากคลิปวิดีโอยาวหรือว่าคลิปสตรีมนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ไข่ก็จะมาส่งต่อให้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเราควรที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปวิดีโอยาว คลิปสตรีมที่เราลงตรงช่องของคนคิดอะไรอยู่ ที่มีความยาวตั้งแต่ สาม นาทีขึ้นไป ส่วนตัวพี่ผู้ไข่นะคะ เริ่มต้นความยาวที่ สาม นาทีขึ้นไปนะคะ แล้วแต่เนื้อหาของคลิป ถ้าหากว่าคลิปไหนที่มีเนื้อหาที่สั้นก็ส่งต่อแบบแบบสั้น หนึ่ง นาทีถึง สอง นาที แต่ถ้าหากว่ายาวก็ต้องค่อยๆนำเสนอ แล้วก็ส่งต่อออกมา ถ้าหากว่าเรารวบรัดเนื้อหาจนเกินไป คนดูก็จะไม่ได้อะไรนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความยาวก็สัมพันธ์กับเนื้อหาของคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ไข่จะให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือนี่นะคะ เป็นคลิปวิดีโอสตรีมนะคะของพี่ผู้ไข่นะคะ คือวันนี้ถ้าหากว่าใครที่ตามหา หกหมื่น นาทีหรือ หกแสน นาทีอยู่ พี่ผู้ไข่ขอแนะนำให้โฟกัสไปที่คลิปวิดีโอยาวหรือว่าคลิปสตรีมนะคะ แต่เราก็ต้องใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบทุกๆอย่างนะคะ ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหโฟกัสที่คลิปสตรีมอย่างเดียว แล้วรูปนิ่งก็ต้องให้ความสำคัญนะคะ เราต้องโฟกัสในเรื่องของการใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวัน รูปนิ่งพร้อมกับแคปชั่นที่ดีที่สร้างสรรค์ที่จะลงใจ ลงรูปนิ่งเสร็จแล้วก็แชร์ขึ้นไปที่สตอรี่คนจะได้เจอเราที่รูปนิ่งด้วย เจอเราที่สตอรี่ด้วย ลงคลิป Reels ลงคลิปยาว คือคลิปสตรีมที่ลงตรงช่องของพี่อายุว่างก็ไลฟ์สดค่ะ เสร็จแล้วก็หาเวลาไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์นะคะ การที่เราจะเติบโตบนโลกออนไลน์ได้ เราจะเติบโตคนเดียวไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนๆครีเอเตอร์ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ถี่ไม่รัวแล้วก็ไม่เร็วนะคะ เพราะเดี๋ยวก็จะเข้าข่ายในเรื่องของพฤติกรรมสแปมได้นะคะทำทุกอย่างด้วยความเป็นธรรมชาตินะคะ แบบนี้การเข้าถึงการเปิดค่าการมองเห็นของช่องจะดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งคลิปวิดีโอของพี่ผู้ไข่ก็สามารถทำให้เราผ่านที่สตรีมได้ เห็นไหมคะนี้ถ้าหากว่าเราผ่านสตรีมแล้ว แล้วเราเปิดเพจอ่าแล้วเราอยากที่จะไปพิชิตโฆษณาในการถ่ายทอดสดจังเลยค่ะ พี่ไข่ขอแนะนำให้โฟกัสที่คลิปวิดีโอยาวหรือว่าคลิปสตรีมนะคะ เหมือนที่ผู้ไข่ยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือสามารถพิชิตสตรีมได้แบบเหลือๆเลยนะคะ แล้วเราอะไม่ได้ทำแค่คลิปเดียว เราทำหลายคลิปใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราทำหลายคลิปแล้ว การเข้าถึงเราดี กลุ่มเป้าหมายของเราชัดเจน การกระจายการนำส่งของระบบ เอ ไอ อ่ะ ก็จะกระจายการนำส่งให้เราแบบรวดเร็ว หนึ่งคลิปวิดีโอของเราสามารถที่จะได้นาทีที่เยอะมากๆเลย เป็นหลักหมื่นหรือหลักแสนต่อคลิป ถือว่าสบายๆเลย ถ้าหากว่าเราจะไปพิชิตที่โฆษณาในการถ่ายทอดสด หกแสน นาทีให้ทันที่ หกสิบ วันนะคะ พอเราได้นาทีที่ หกแสน หรือว่าใกล้จะถึงที่ หกแสน แล้ว เราค่อยมาไลฟ์สดก็ได้นะคะ เพราะว่าการไลฟ์สดจะเก็บนาทีที่ หกหมื่น นาทีที่ หกสิบ วันเช่นกันนะคะ ว่าตรงนี้ก็คือคุณสมบัติของโฆษณาในการถ่ายทอดสดนะคะ หกแสน นาทีต้องทำให้ได้ที่ หกสิบ วัน และก็ หกหมื่น นาที เฉพาะถ่ายทอดสดอย่างเดียวก็ต้องทำให้ได้ที่ หกสิบ วันเช่นกัน และมีผู้ติดตามที่ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป โฆษณาการถ่ายทอดสด หกแสน นาทีคิดจากตรงไหนได้บ้าง คิดจากคลิปสั้น คลิปยาว แล้วก็ไลฟ์สดย้อนหลังนะคะอ่าตรงนี้ก็จะคิดให้ที่ หกแสน นาที แต่เราจะต้องทำเวลาให้ได้ที่ หกสิบ วันนะคะ ถ้าหากว่าเราทำไม่ได้ เวลาก็จะค่อยๆห่างลดลงนะคะ คล้ายๆกับ หกหมื่น นาทีที่สตรีมค่ะ และเก็บเวลาเฉพาะการไลฟ์สดอย่างเดียว หกหมื่น นาที เราจะต้องทำให้ได้ที่ หกสิบ วันนะคะ เป็นประเทศที่ Facebook เปิดสร้างรายได้ และที่สำคัญต้องไม่ทำผิดกฎด้วยนะคะ ส่วนคุณสมบัติของสตรีมก็คือ หกหมื่น นาทีได้มาจากคลิปสั้น คลิปยาว ไลฟ์สดขณะถ่ายทอดสด และก็ไลฟ์สดย้อนหลัง ก็จะได้นาทีสะสมให้ที่ หกหมื่น นาที จะต้องทำเวลาให้ทันที่ หกสิบ วัน มีผู้ติดตามที่ ห้าพัน คน เป็นประเทศที่ Facebook เปิดสร้างรายได้ และต้องไม่ทำผิดกฎนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ผู้ไข่อยากให้ทุกคนโฟกัสการทำคลิปสตรีมหรือว่าคลิปยาวที่ความยาว สาม นาทีขึ้นไปเลยนะคะ เพราะก่อนที่พี่ผู้ไข่จะผ่านการสร้างรายได้นะคะ พี่ผู้ไข่จะทำคลิปวิดีโอที่มีความยาว สาม นาทีขึ้นไปทั้งหมดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้คลิปสั้นจะไม่ปัง คลิปยาวจะไม่ปัง เอ่อ พี่ผู้ไข่ก็อยากจะให้ทุกคนลงนะคะ ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบทุกอย่างเลยในทุกๆวัน พี่ผู้ไข่ก็เป็นคนนั้นที่คลิปสั้นไม่ปังนะคะ แต่ว่าพี่ผู้ไข่ก็จะได้ในเรื่องของการไลฟ์สดแล้วก็เรื่องของการทำคลิปยาวนะคะ ตรงนี้ แต่ถามว่าพี่ผู้ไข่ไม่ลงคลิปสั้นไหมไม่ค่ะ พี่ผู้ไข่ทำทุกวันลงทุกวันค่ะ ใช้เครื่องมือของ Facebook ทุกวัน เพราะว่าเขาจะช่วยเปิดค่าการมองเห็น แล้วก็ช่วยกระจายการนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ให้เราได้ทุกๆวันเลยคนจะเจอเราที่ภาพนิ่งด้วย สตอรี่ด้วย คลิปเรียว คลิปยาว แล้วก็ไลฟ์สดขณะถ่ายทอดสด แล้วก็ไลฟ์สดที่จบไปแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเครื่องมือของ Facebook เขามีหน้าที่การทำงานที่แตกต่างกัน เพราะอย่างนั้นแล้วอย่าลืมใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบด้วยนะคะสำหรับใครวันนี้ที่สะสมนาทีอยู่ที่ หกหมื่น นาที คลิปสั้นไม่ปัง คลิปยาวไม่ปัง อ่าลองเปิดใจไลฟ์สดดูนะคะ เพราะว่าการไลฟ์สดจะช่วยทำให้เปิดค่าการมองเห็นเจ้าของได้ดี แล้วก็ช่วยทำให้นาทีขยับขึ้นต่อวันค่อนข้างที่จะดีนะคะอ่าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ เพราะว่าพี่ผู้ไข่ก็สามารถพิชิตสตรีมได้จากการไลฟ์สด แปดสิบเอ็ด วันค่ะ พี่ผู้ไข่ไม่ได้พิชิตสตรีมที่ หกสิบ วันนะคะ พี่ผู้ไข่ก็ผ่านนาทีลดมาเช่นกันค่ะ เพราะอย่างนั้นการที่เราอ่ะจะสู้กับนาทีลดให้ได้ก็คือเราจะต้องใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบทุกอย่างในทุกๆวัน แล้วก็ไลฟ์สดช่วยด้วยนะคะทำให้เยอะขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่สู้กับนาทีลดนะคะ ถึงทำเยอะในช่วงต้นๆ นาทีก็ยังลดลงทุกวัน ไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยนะคะทำต่อสู้ต่อบางคนอาจจะนาทีเริ่มขยับที่ หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์ส่วนตัวพี่ผู้ไข่แล้วนาทีจะเริ่มขยับขึ้นวันที่ แปด นะคะ และวันที่ เก้า นะคะก็จะมีนาทีสะสมดีขึ้นมา พอวันที่ เก้า พี่ผู้ไข่ก็ได้คลิปที่เป็นไวรัลจากคลิปสตรีมนะคะ แล้วก็ทำให้นาทีพี่ผู้ไข่นะคะ วันที่ เก้า กับวันที่ สิบสอง วัน นาทีก็ขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่านาทีเลย ก็เลยทำให้พี่ผู้ไข่ทันนาทีที่ แปดสิบเอ็ด วันที่ หกหมื่น นาทีค่ะ เอาจริงๆนะคะ หัวใจของการเป็นครีเอเตอร์ก็คือ การที่เราผลิตคลิป ผลิตสื่อ ผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ที่สดใหม่ให้ได้ในทุกๆวัน ตรงนี้เราจะต้องโฟกัสในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะคลิปวิดีโอสั้น คลิปวิดีโอยาวนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ ส่วนองค์ประกอบรวมทั้งหมดเราก็ต้องทำควบคู่กันไป เพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนทำให้ช่องของเราเติบโตขึ้น เปิดค่าการมองเห็นเจ้าของได้ดี เพราะว่าผู้คนจะได้เจอเราทุกช่องทางของเครื่องมือที่กระจายการนำส่งออกไปค่ะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมโฟกัสการทำคลิปวิดีโอสตรีมนะคะ เพราะว่าตอนนี้คลิปวิดีโอสตรีมรายได้ดีมากๆเลยค่ะทำให้ได้ทุกวันนะคะ ถึงยอดวิวจะตะมุตะมิในวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนสู้แล้วก็ไปต่อนะคะ พอเราทำมากพอเราจะเห็นเจ้าของ เราจะชัดเจนกับตัวเอง คนติดตามก็จะชัดเจนกับเรา คลิปเราก็จะคม ช่องเราก็จะชัด การกระจายการนำส่งทุกอย่างก็จะดี เพราะอย่างนั้นก่อนที่เราจะถึงจุดนั้น เราก็จะต้องลงมือทำให้มากพอนะคะ อย่าท้อ เพราะว่าการลงคลิปสตรีมในช่วงเริ่มต้นพี่ผู้ไข่ก็เป็นคนที่ลงแล้วมียอดวิวตะมุตะมิเช่นกันนะคะทำให้ได้ทุกๆวันนะคะ พี่ผู้ไข่ลงคลิปสตรีมวันละสองคลิปค่ะ ไม่เคยมากกว่านี้เลย แค่วันละสองคลิป มีมากกว่านี้พี่ไข่ก็ไม่ลงนะ เน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอวินัยนะคะถ้าเรารักษาระดับความเสถียรของเราแบบนี้ทุกวันวันละสองคลิปสองคลิปแบบนี้ทุกวันประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ลองดูนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอของเราจะไปขึ้นฟีดวิดีโอ เพราะระบบเขาจะจดจำว่าเราลงคลิปสตรีมได้อย่างสม่ำเสมอ พอขึ้นฟีดแล้วทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละว่าอ่า Facebook ดันเราละส่งเราไปขึ้นฟีดละ เราจะทำยังไงให้คนหยุดดูคลิปวิดีโอของเราให้ได้นะคะ และเราก็ค่อยมาเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆมาพัฒนาเจ้าของขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เรามีความสุข และอยากที่จะเรียนรู้พัฒนาเจ้าของขึ้นในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ไม่เก่งไม่มีอยู่จริงนะคะ มีแต่ไม่ยอมฝึกฝนเท่านั้นเองนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำสม่ำเสมอ เติบโตไปพร้อมกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ผู้ไข่ต้องขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ